ความทุกข์เนี่ยอยู่กับเราไม่นานโยมแล้วความทุกข์เนี่ยมันเคลื่อนที่ได้
จริงอ่ะ
จริง
เหมือนรถเลย
ยกตัวอย่างก็ได้โยมสมมุติว่าสามโมงเย็นวันนี้แฟนบอกเลิก
ทุกข์สิท่าน
อืม
ทุกข์ไหมโยม
ทุกข์
ทุกข์หกโมงเย็นโยมไปถูกลอตเตอรี่หกสิบล้าน
โอ
โอ้สุขที่สุดใน้ชีวิต
โยมสุขไหม
สุข
ไอ้
สุข
สิครับ
ทุกข์ไอ้ทุกข์เมื่อสามโมงเย็นนั้นหายไปหรือยัง
หายแล้ว
เออ
มึงจะไปไหนก็ช่างหัวมึง
เออ
ไม่สนแล้วมีหกสิบล้าน
สุขมาแทน
หาใหม่ก็ได้
ปรากฏว่าสองทุ่ม
ครับ
ครับ
โยมเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเขาบอกว่ามันเป็นลอตเตอรี่ปลอม
อืม
อืม
ทุกข์อะสิ
ทุกข์มาอีกแล้ว
เออ
สรุปชีวิตของเราเนี่ยทุกข์ไม่อยู่กับเรานาน
ครับ
มันสุขสุขและก็ทุกข์ทุกข์
อ๋อ
โอ้ เป็นอย่างนั้นมันเคลื่อนที่ได้
เล่าเรื่องนี้นี่โยมอาจจะยังไม่ชัดท่าน
ครับ
อ้าว
มหาวีรพล
เป็นยังไง
ผมมีตัวอย่าง
ครับ
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยมีชื่อว่าทุกข์เคลื่อนที่ได้
ครับผม
โอ้
สองสามีภรรยาโยมแต่งงานกันมาสามสิบปี
ครับ
อืม
ทำธุรกิจทำอะไรร่วมกัน
อืม
วันหนึ่งก็ล้มละลาย
อืม
อืม
พอล้มละลายเนี่ยจากหนี้ร้อยล้านก็เป็นห้าร้อยล้านพันล้าน
โอ้
กลับมาจากที่ทำงานตอนเย็นอาบน้ำจะนอนกัน
ครับ
ก็ปรากฏว่าจะพักผ่อนแล้วล่ะสามีก็ไปเปิดจดหมายฉบับหนึ่ง
ธนาคารส่งมา
ธนาคารส่งมา
อืม
บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้าไปจัดการหนี้นะ
ที่ติดหนี้ธนาคารอยู่เนี่ย
เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ห้าร้อยล้านเนี่ยที่ว่าเนี่ย
โอ้ชีวิต
สามีก็ยื่นให้ภรรยาดูโยม
ครับ
ปรากฏภรรยาแกดูเสร็จแกก็วางไว้
อืม
แกก็ไม่ได้คิดไม่ได้สนใจ
อืม เพราะยังไงก็มันหนักขนาดนั้น พรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว
ฉันเหนื่อยมามากพอแล้ว
พักผ่อนดีกว่า
อืม
ปรากฏสามีเนี่ยแกเป็นคนคิดมาก
ครับ
ครับ
แกอ่านเสร็จแกก็นอนไม่หลับ
อืม
อืม
ปรากฏว่าสามทุ่มเนี่ยภรรยาก็นอน
ครับ
สามีเนี่ยเดินรอบห้องเปิดไฟทิ้งไว้
เออ
เดินตั้งแต่สามทุ่มจนถึงห้าทุ่ม
แกไม่เมื่อยหรือไง
เมื่อยอยู่
ครับ
แต่ไม่รู้จะทำไงเพราะเครียดโยม
เพราะมันนอนไม่หลับ
เออ
ก็ห้าร้อยล้าน
ครับ
เออ
ปรากฏว่าภรรยาทนไม่ไหวสองชั่วโมงแล้วนะห้าทุ่มแล้วเนี่ยก็เลย
ครับ
ถามสามีบอกพี่นอนได้แล้วพี่จะเดินอะไรนักหนาเนี่ยว่างั้น
เออ
อืม
สามีก็บอกเธอจะให้พี่นอนได้ยังไง
ครับ
เธอไม่เห็นแล้วจดหมายเนี่ยพรุ่งนี้เขาจะมายึดบ้านยึดรถอะไรหมดแล้วฟ้องล้มละลายเนี่ย
ครับ
อืม
เธอยังจะมานอนหลับอยู่เหรอว่างั้น
อืม
อืม
เริ่มทะเลาะกันแล้วนะ
ครับ
ภรรยาก็ไม่ยอม
ครับ
บอกว่าเอามาสิไอ้จดหมายฉบับนั้นน่ะใครมันจะมาพรุ่งนี้ว่างั้น
เออ
เออ
แกก็ยื่นจดหมายให้ภรรยา
ครับ
ภรรยาก็หยิบขึ้นมาเสร็จปุ๊บมีเบอร์โทรศัพท์ผู้จัดการโยมแกก็โทรไปเบอร์นั้นเลยตอนห้าทุ่ม
อืม อ๋อ จะประสานเคลียร์กัน
โทรเลย
อืม
บอกผู้จัดการใช่ไหมคะอ๋อใช่ครับนี่ผมกำลังจะหลับใครครับนี่ ฉันเนี่ยเป็นภรรยาของคนนั้นคนนี้ที่คุณจะมายึดบ้านยึดอะไรฟ้องล้มละลายพรุ่งนี้นะ
อืม
ฉันบอกคำเดียวนะพรุ่งนี้คุณไม่ต้องมา
ทำไม
มาฉันก็ไม่คุย
ฮะ
แล้วก็สามีฉันไม่อยู่บ้านแค่นี้นะคะแล้วก็วางสายไป
ครับ
ปรากฏสามีเนี่ยนอนไม่หลับอยู่สองชั่วโมงโยมพอภรรยาโทรศัพท์ให้แกได้ระบาย
โอ้มีทางออกแล้ว
นอนหลับสบายเลย
ทั้งภรรยาสามีหลับแล้ว
ครับ
แต่คนนอนไม่หลับคือผู้จัดการธนาคาร
อ้าว ทำไมล่ะครับ
เอาก็อยู่ๆมันโทรมาบอกว่าไม่มีเงินให้แล้วก็จะไม่คุยด้วย
โอ้
ห้าทุ่มผู้จัดการธนาคารรับโทรศัพท์
เออ
ลุกขึ้นมากินกาแฟสองแก้ว
นอนไม่หลับเหมือนกัน
อืม
เดินไปเดินมาโยมจากเที่ยงคืนจนถึงตีสอง
ครับ
ครับ
แกทุกข์มาก
เออ
ปรากฏพอตีสองแกก็คิดได้
ครับ
คิดว่าอ้าวมันไม่ใช่ทุกข์ของเรานี่
จะไปแบกไว้ทำไม
เงินก็เงินเขาหนี้ก็หนี้เขา
เออ
แกก็โทรศัพท์กลับมา
ครับ
ฮัลโหลคุณภรรยาเหรอครับ
อืม
ผมผู้จัดการเมื่อกี้นี่นะผมรู้แล้วแหละจริงๆผมคบกับสามีคุณมานาน
อืม
สามีคุณเขามีเงินแต่ที่
อืม
อืม
เขามาให้ผมพรุ่งนี้เนี่ยเพราะเขามีกิ๊กว่างั้น
อ้าว
พอผู้จัดการธนาคารพูดเสร็จก็ปิดเครื่องหนีไปเลย
อืม
ครับ
นอนหลับสบายจนถึงเช้า
อืม
เออ
ทีนี้คนนอนไม่หลับคือใคร
สามีภรรยา
ภรรยา
ลุกขึ้นมาตบกันโยมทั้งคืนเลย
โอ้ เรียกว่าทุกข์เคลื่อนที่ได้
นี่ไม่ต้องกลัวโยมมันมาเดี๋ยวมันก็ไป
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวไปเสร็จมันก็มาอีก
อืม
อันนี้เรียกว่าทุกข์เคลื่อนที่ได้